สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงต้นพริกที่เราปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะบำรุงยังไงให้ติดดอกติดผล และลำต้นแข็งแรงใบเขียวใบงามแตกยอดออกมาติดดอกดกมากเลยแล้วก็ติดลูกดอกไม่ร่วงด้วยนะคะที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้เนี่ยค่ะมาดูต้นนี้นะคะ จะแตกยอดได้ดีมากเลยที่ยายปานบำรุงใส่ปุ๋ยเอาไว้ วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับพืชผักสวนครัวของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือนะคะที่ปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะทำยังไงให้เขาเจริญเติบโตเร็วและลำต้นแข็งแรงติดดอกติดผลได้ดีนะคะ ส่วนที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้นะคะก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะแล้วก็จะมีผงชูรส ส่วนขวดนี้นะคะจะเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสเนาะ ปังก็จะใช้3อย่างแค่นี้เองนะคะเราจะไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ยายปังก็เตรียมน้ำไว้นะคะ10 ลิตรค่ะยายปังก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยค่ะจะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชผักของเรานะคะแข็งแรงสดชื่นด้วยค่ะยายปังก็จะเอาใส่นะคะหนึ่งชูกำลังเนี่ยค่ะ ใส่นะคะ2ฝา ต่อมายายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะ ส่วนผงชูรสของเราโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกติดผลได้อย่างดีเลยค่ะยายปังก็จะเอาใส่ นะคะ1ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมายายปังก็จะใช้น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้านี่ปรุงรสแล้วนะคะ ยายปังก็จะใช้ถ้าใครไม่มีน้ำปลาร้าปรุงรสใช้น้ำปลาร้าที่เราหมักเอาไว้ก็ได้ค่ะในน้ำปลาร้าเขาจะมีพวกปลาตัวเล็กๆเนาะแล้วก็พวกแคลเซียม นะคะยายปังก็จะเอาใส่นะคะ2ช้อนโต๊ะ เร่งการติดดอกติดผลนะคะลำต้นแข็งแรง สูตรนี้นะคะใช้รดได้กับไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดเลยค่ะพืชผักสวนครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักกินใบไม้ผลก็รดได้นะคะ เราปลูกพืชอยู่ในกระถางนะคะบำรุงกันง่ายๆค่ะ ทั้งหมดนะคะให้เข้ากันให้ดีค่ะผงชูรสให้ละลายเนาะ นี่ค่ะยายปังก็จะไป รดกับพืชผักของเรานะคะ ดูมะเขือของยายปานต้นนี้นะคะที่ยายปานบำรุงเอาไว้เนาะก็ แตกยอดออกมานะคะติดดอกได้อย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะบำรุงเอาไว้นะคะ ปลูกอยู่ในกระถางนะคะยายปานก็ปลูกอยู่ในกระถางเนาะ นะคะ ส่วนปุ๋ยนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ยายปานบำรุงเอาไว้จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะที่ยายปานใส่ไว้นะคะ ใช้รดเลย รดเลยนะคะรดให้ชุ่มเลยค่ะ ยายปานก็จะใช้รดนะคะอาทิตย์ละ1 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นต้นพริกต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะกำลังติดดอกเลย นะคะ นี่ค่ะติดลูกด้วยนะคะ ลูกใหญ่ค่ะลูกโตด้วย นี่นะคะยายปังก็จะใช้รดนะคะ กระถางนี้ยายปังก็จะใส่ปุ๋ยคอกไว้เหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ ใส่เอาไว้เลยปุ๋ยคอกบำรุงกันง่ายๆไม่ว่าจะเป็นกระถางนี้นะคะใช้รดได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ติดดอกติดลูกได้อย่างดีเลยนะคะใบเขียวงามด้วยค่ะ ถางนี้นะคะก็ใช้รดเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะบำรุงเอาไว้เลยนะคะติดดอกติดลูกให้เรากินตลอดเลย ดอกดกด้วยนะคะต้นนี้ สูตรการบำรุงให้แตกยอดนะคะติดดอกติดผลเนี่ยค่ะบำรุงกันง่ายๆเลย นะคะ ลำต้นนะคะแข็งแรงด้วยค่ะ ลำต้นนี้แข็งแรงมากเลยติด ผลให้กินตลอดเลยนะคะ บำรุงกันง่ายๆมาดูกระหล่ำปีของยายปานต้นนี้นะคะที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะดูค่ะกำลังห่อเลยเนาะเนี่ยค่ะกำลังใบใหญ่มากเลยค่ะต้นเดียวนะคะที่อยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ลำต้นเขาต้นเดียวยายปานก็จะใช้รดเลยนะคะ ใช้รดได้เลย ส่วนไม้ผลต้นหม่อนนะคะที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ติดลูกนะคะแล้วลูกโตด้วยแล้วก็ผลเขาเนี่ยค่ะจะมีรสชาติดี ลูกใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกเต็มต้นเลย ยายปังก็จะใช้รดเลยนะคะไม่ว่าจะพืชผักกินผลนะคะพืชผักกินใบนะคะใช้รดได้เลยใบจะเขียวงามมากเลยนะคะแล้วก็ติดดอกติดผลให้เรากินตลอดหวานด้วยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ เรามีถุงนะคะอย่าทิ้งนะคะให้เอามาใส่เป็นถาดรองสำหรับที่เราปลูกเอาไว้ในกระถางเนาะ นะคะยายปังก็จะลองไว้ทุกกระถางเลยเพราะว่าเรารดน้ำไปน้ำเขานะคะจะขังอยู่ ในถุงเนี่ยค่ะ ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้รดน้ำนะคะเขาก็จะดูดซึมไปเลี้ยงลำต้นเองนะคะใช้ถุงรองก้นกระถางได้เลยค่ะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะส่วนปุ๋ยที่บำรุงนะคะก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะมี ดื่มชูกำลังนะคะผงชูรสน้ำปลาร้านะคะลองไปบำรุงดูค่ะบำรุงง่ายๆส่วนที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะแตกยอดแตกใบได้ดีเลยนะคะแล้วก็ติดดอกติดลูกให้เรากินตลอดเลย ท่านผู้ชมนะคะก็ลองไปบำรุงดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ